สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะคุณครูโยก็จะมาสอนนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เรื่ององค์ประกอบของสารละลายให้เด็กๆสังเกตนะคะ สิ่งที่อยู่บนโต๊ะของเด็กนะคะ จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องดื่ม อยู่กี่กี่ตัวอย่าง
สี่ค่ะ
สี่ตัวอย่างมีอะไรบ้างคะมี
น้ำปลา
น้ำเปล่า
น้ำหวาน
น้ำหวานหรือน้ำเป๊ปซี่ใช่ไหมคะแล้วก็
โซดา
โซดาแล้วก็
น้ำเกลือ
น้ำเกลือนะคะคราวนี้ให้เด็กลองสังเกตเขาเห็นแล้วว่าอะไรที่เขาเหมือนกันทั้งสี่อย่างนี้ เป็นเป็นยังไงคะ
น้ำ
เป็นน้ำเป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหมคะมีตะกอนไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะอันนี้คือสิ่งที่เขาเหมือนกัน แตกต่างกันก็จะมีตอนนี้ที่เห็นได้ชัดคืออะไรคะ
สีสี
สีเท่านั้นคือสีของน้ำหวานนะคะคราวนี้ถ้าเกิดคุณโยอยากจะทราบองค์ประกอบของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้างเด็กๆคิดว่าคุณโยจะศึกษาได้จากอะไร ฉลากนี้เป๊ปซี่มีส่วนประกอบกี่อย่างนะ ประมาณกี่อย่าง
สี่อย่าง
มี สี่อย่างใช่ไหมคะ
ค่ะ
ส่วนน้ำโซดามีส่วนประกอบกี่อย่าง
สองอย่าง
สองอย่างใช่ไหมคะน้ำเกลือประกอบไปด้วยอะไรบ้างลูก
น้ำกับเกลือ
น้ำกับเกลือมีส่วนมีองค์ประกอบกี่อย่างคะ
สอง
สองอย่างคราวนี้เด็กมาดูน้ำเปล่า ประกอบมีส่วนประกอบกี่อย่าง
มีหนึ่งอย่าง
ถ้าเกิดว่าให้กับนักเรียนทายระหว่างสารละลายกับสารบริสุทธิ์ให้จับกลุ่ม นะคะเด็กๆคิดว่าเด็กจะเอา อะไรบ้างที่ไปสู่สารละลายและอะไรบ้างที่ไปสู่สารบริสุทธิ์
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าเป็นสารบริสุทธิ์และสารละลายคือ
บริสุทธิ์ น้ำหวาน
น้ำหวานน้ำโซดาและ
น้ำเกลือ
เหลวก่อนอื่นสังเกตก่อนว่าสถานะเขาเป็นอะไรของแข็งของเหลวหรือแก๊สนะคะ แล้วก็สีอะไร มีองค์ประกอบใดปะปนไหมสมมุติว่าเห็นเป็นตะกอนนะคะก็บอกว่ามีตะกอนตะกอนเป็นก้อนแข็งจำนวนมากสมมุตินะแต่ถ้าไม่มีก็คือไม่มีไปสังเกตเลยนะคะลูกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ วางหรือเปล่าไม่กระเด็นนะคะไม่กระเด็น อ่านะคะให้มันอยู่ตรงกลางเนาะความร้อนจะได้ไปทั่วถึงนะคะ เออใกล้แห้งหรือยัง อ่าสังเกตดูเนาะ ให้แห้งจนทุกหลุมเลยนะคะเด็กๆอ่าโอเคนะคะเด็กๆดูที่ถาดถาดหลุมโลหะของเด็กๆเลย ดูทีละถาดนะแล้วบันทึกผลลงไปเองนะคะ บันทึกตามความเข้าใจของหนูก่อนนะเดี๋ยวครูโยจะแนะให้อีกทีนึงว่าเด็กๆเข้าใจตรงไหนอะไรยังไง ดูสถานะว่าที่หลุมสารของเด็กๆเกิดจะเกิดมีของแข็งเกิดขึ้นไหมของแข็งนั้นมีสีอะไรนะคะสิ่งที่หลงเหลืออยู่ ของน้ำเกลือของน้ำหวานและของโซดาและของ น้ำเปล่า อ่ะโอเค
น้ำก่อนให้ความร้อนเป็นของเหลวมีสีใสและไม่มีสารผสม
สนใจไหมอยู่ลูก
หลังให้ความร้อนไม่มีอะไรเหลือเลย
เสียงดังนิดนึง
น้ำเกลือก่อนให้ความร้อนเป็นของเหลวมีสีใส มีสารผสมคือเกลือ
ไม่ไม่ไม่ได้แล้วพูดจะให้เสียงด้วย
หลังให้ความร้อนมีของเหลวสีขาว เอ้ยมีของแข็งสีขาว น้ำหวานก่อนให้ความร้อนเป็นของเหลวมีสีน้ำตาล มีฟองอากาศ มีสารผสมสี่อย่าง หลังให้ความร้อนมีของแข็งเป็นสีน้ำตาล โซดาก่อนให้ความร้อนเป็นของเหลวมีสีใส มีฟองอากาศ มีส่วนผสมเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
ลักษณะของสารทั้งสี่ชนิดที่สังเกตได้นะคะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรก่อนที่จะให้ความร้อนเหมือนหรือต่างกันคะ สารสี่ชนิด
เหมือนต่างกัน
แตกต่างกันโดยไหมคะอะไรที่แตกต่างกันบ้าง
สี
สีของเขา
และสารผสม
ส่วนผสมของเขาใช่ไหมคะอ่ะต่อไปข้อที่สองหากเมื่อนำสารใส่จานหลุมโลหะไประเหยจนแห้งมีสารใดเหลืออยู่ที่จานหลุมโลหะหรือไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่บ้างคะ
น้ำหวาน น้ำหวานกับน้ำเกลือ
น้ำหวานน้ำหวานจะมีอะไรหลงเหลืออยู่
ของแข็งของแข็งสี
ของแข็งสี
น้ำตาล
น้ำตาลเกลือจะมีอะไรหลงเหลืออยู่ไหมคะ
ของแข็งสีขาว
ของแข็งสีขาวโซดา มีไหมคะมีอะไรหลงเหลือไม่มีแล้วก็น้ำเปล่ามีหลงเหลืออยู่ไหม
ไม่มี ไม่
ไม่มีเพราะฉะนั้นจะมีหลงเหลืออยู่คือสองอย่างคือ น้ำหวานกับอ่าน้ำเกลือต่อไปข้อสามถ้านำของเหลวชนิดหนึ่งไปให้ความร้อนแล้วปรากฏว่ามีของแข็งเหลืออยู่ในภาชนะ นักเรียนจะสรุปผลการทดลองว่าอย่างไรแสดงว่าสารนั้นเป็นสารละลายหรือสารบริสุทธิ์ใช่ไหมของแข็งเหลืออยู่เด็กๆคิดว่าเขาเป็นอะไรคะ สารละลายสารละลาย
สารละลาย
หนึ่ง สองสามอ่าลงไปค่ะ
ขอตอบ
อ่าได้นะคะ
เออ อ่า
อ้าวเป็นกำไลนาคซึ่งมีส่วนประกอบนะคะทองแดงหกสิบนะคะเปอร์เซ็นต์ทองคำสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์และเงินห้าเปอร์เซ็นต์อะไรเป็นตัวทำละลาย
ทองแดงค่ะ
และอะไรเป็นตัวละลายคะ
ทองแดงเป็นตัวทำละลายค่ะ
และตัวละลายนะลูก
ทองคำกับเงินค่ะ
อ่าถูกไหม
ถูกค่ะ
ถูกไหมคะ
ให้คนที่ตอบตอบเลยนะให้คนที่กดตอบนะถูก
อ่า ถูกไหม ถูกนะคะ